ทุกคนสวัสดีครับ ระหว่างที่เรากำลังรอเช็คอินโรงแรม Beverly Hill Park นะฮะห่างจากวัดนี้ประมาณ 1 กิโลเต็มๆครับทุกคนจากเทศบาลเนาะเทศบาลเมืองนครสวรรค์สำนักงานนะฮะเราก็มาแวะที่วัดก่อนคนชอบวัดนี้มากเพราะว่ามีพระนอน เวลาเราไปที่ไหนมีพระนอนเราจะชอบมากทุกคน นะฮะ พระพุทธไสยญาติทุกคน สวยมาก มีการบูชานี่ฮะไอเด็กไอไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยสวยมากเลยเพิ่งมีงานวัดย้อนยุคไป นะครับ นี่คือวัดกบครับ วัดกบ วัดเขากบ ใช่ไหม นี่จะมีทั้ง สองฝั่งนู้นด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมฮะข้างบนด้วยวัดเดียวกัน นะครับ นี่ศาลตะกบกับศาลยายเขียกทุกคน วัดวรนาถบรรพตนะฮะวิหารหลวงพ่อทองครับทุกคน นี่จ้าทุกคนออกจากวัดมาก็จะเจอสำนักงานเทศบาลนครสวรรค์นะครับกำลังเดินมุ่งหน้า Beverly Hill Park จ้ะทุกคนประมาณ1 กิโลจ้ะ นี่จ้าจะเห็นว่านี่คือเทศบาลใช่ไหม เราเห็นร้าน แต่เขายังปิดเสาร์อาทิตย์ไง เฮ้ยมีไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยเหรอ ของแท้หรือของปลอมต้องมาเช็คค่ะ เพราะถ้าเป็นของแท้จะต้องมีหอมทอดหอมแดงทอดกรอบโรยทานกับข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแล้วข้าวเหนียวต้องเคี่ยวงูได้ยิ่งดีเพราะว่ามันจะไม่ คืนตัวจะไม่แข็งออกจากกระติกใช่ไหมหันไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยจะต้องมีความเป็นหอมทอดกรอบให้ด้วย งั้นเราจะมาพิสูจน์ร้านนี้กันไหม ว่าของปลอมถ้าของปลอมเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยก็จะไม่รสเด็ดนะ แต่ไม่เป็นไรน้ำจิ้มไม่ได้ซีเรียสต้องมีหอมไว้ก่อนหอมแดงทอดไม่ผสมแป้งด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไม่เป็นไก่ทอดหาดใหญ่แท้ ไก่ต้องนุ่มไม่แข็งโป๊ก นะฮะไก่ต้องนุ่มแช่นมเลยแหละถ้าเป็นของแท้อร่อย ขนาดที่หาดใหญ่แท้ๆยังมีของปลอมเลยฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูดีๆครับทุกคน ทุกคนวัดไซใต้อุ้ยน่ารักหมาน่ารัก นี่ฮะเรากำลังเดิน มุ่งหน้า เช็คอิน Beverly Hill โอ้ยสวยมากทุกคนดูสิ ว้าว อ๋อนี่ไง Beverly Hill ถึงแล้วทุกคน บรรยากาศสงบเงียบดีจังชอบมากทุกคน ว้าวเหมาะมากที่จะมานอนพักทำงานไลฟ์สดออนไลน์เนาะ แล้วก็ พอตอนถึงเวลาก็ออกไปหาอะไรกินไปสัมผัสบรรยากาศในเมืองก็มานอนที่นี่ต่อนี่ฮะว้าวบรรยากาศเลิศมากทุกคนจ๋า ว้าว รถสวยอีกแล้วทุกคนดูสิ รถสวยมาก นี่จ้าทุกคนสวยมาก